มีซอฮาบะห์มากมายที่เสียชีวิตพี่น้องครับอบูฮันซอละห์ตัลฮันซอละห์ ฮันซอละห์เนี่ยนะครับเป็นชายคนหนึ่งที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆได้ร่วมหลับนอนกับภรรยาแต่ปรากฏว่าวันที่นบีเรียกประกาศออกสู้รบเนี่ยท่านออกมาในสภาพที่ยังไม่ได้อาบน้ำยกหะดัษและท่านก็เสียชีวิตในสมรภูมิอุฮุด นี่คือเป็นการบอกให้เราได้รับทราบว่าเขาตอบสนองคำเรียกร้องของท่านนบีแบบกระทันหันไม่มีความลังเลใดๆ นะครับเขาเสียชีวิต ในวันนั้นเนี่ยพี่น้องครับแล้วซอฮาบะห์ก็เดินมาเห็นอันเนื่องมาจากว่าที่ศีรษะของท่าน ฮันซอลาเนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยน้ำซึ่งไม่เหมือนกับศพอื่นและท่านนบีก็แจ้งบอกว่า ฮันซอลานั้น ได้รับการอาบน้ำชำระร่างกายคืออาบน้ำยกหะดัษจากมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์อาบน้ำยกหะดัษให้ นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าฮันซอลาอบูกอซีนเจ้าของฉายาคนที่ได้รับการชำระร่างกาย นะครับ พ่อของท่านญาบิร นะครับ ท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตในสมรภูมิอุฮุด ยังไงพี่น้องครับ ครอบครัวของท่านญาบิรนั้นเป็นครอบครัวที่ยากจนมากมีหนี้สินมากมายและก็มีลูกหลายคน นะครับมีลูกหลายคน วันที่ท่านญาบิรเห็นพ่อเห็นศพพ่อของท่านนบีบอกว่าฉันมองหน้าท่านญาบิรแล้วเนี่ยฉัน รู้สึกว่าคนเป็นลูกนั้นกลุ้มใจมากกลุ้มใจอะไรพี่น้องครับอันเนื่องมาจากว่าภาระหน้าที่ที่ พี่ชายจะต้องรับผิดชอบในครอบครัวเรื่องหนี้สินเรื่อง พี่น้องอีกหลายคนที่จะต้องรับผิดชอบ พอเขาเห็นศพของพ่อในวันนั้นที่ถูกฆ่าในสมรภูมิอุฮุดพี่น้องครับเขามีหน้าตาที่เศร้าหมองมาก แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่เข้าใจความรู้สึกของซอฮาบะห์ นะครับนบีเข้าไปปลอบใจบอกว่าญาบิรท่านรู้ไหมว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิ์อะไรกับพ่อของท่านในวันกิยามะห์ ให้สิทธิ์อะไรนั่นหมายถึงว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านอับดุลลอฮ์บินญาบิรนั้น เป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่จะได้รับสิทธิ์แค่เพียงคนเดียวก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามเขาว่าเจ้าอยากได้อะไร นะครับถามพ่อญาบิรเลยบอกว่าอยากได้อะไร นะครับ เขาบอกว่าอะไรพี่น้องครับก็บอกว่าฉันอยากจะกลับไปตายอีกครั้ง กลับมาตายในสมรภูมิรบอีกครั้งและอยากจะกลับมาบอกกับคนที่ยังมีชีวิตกับครอบครัวของฉันบอกว่าการตายในสมรภูมิรบนั้นมันมีคุณค่ามากแค่ไหนกับการที่เขาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาขอกับอัลลอฮฺแบบนี้เลยพี่น้องครับ เขาขอบอกว่าขอไปบอกกับคนบนโลกใบนี้แล้วก็ขอกลับไปตายอีกครั้ง แต่อัลลอฮ์บอกว่าสิ่งนี้ท่านไม่สามารถที่จะขอได้ อัลลอฮ์คุยกับเขาโดยตรงโดยที่ไม่มีม่านกั้น นะครับ ทำให้ญาบิรรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก นะครับฉะนั้นตัวอย่างมากมายที่ผมหยิบยกมาในบางส่วนทำให้เราได้เห็นว่านี่คือการเสียสละนี่คือการสู้รบด้วยกับหัวใจที่อีมานของบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความลังเลใดๆในเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขาหวังที่จะได้รับความเมตตาจากสิ่งที่เขาเจตนาฉะนั้นท่านพี่น้องครับในวันนี้เราได้มาเยือนตรงนี้นะครับเราได้ฟังประวัติศาสตร์ขอให้เราทั้งหลายนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นบทเรียนนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีการเชื่อมั่นและให้เรารู้ว่าใครก็ตามที่ตายบนศาสนาขอให้ชีวิตของเรานะครับมีชีวิตที่ดีแล้วก็สิ้นชีวิตในสภาพที่เป็นคนดีที่เรามีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราได้ยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในวันกิยามะห์เพราะว่าคนที่จะได้รับชัยชนะในวันกิยามะห์คือคนที่ได้เข้าสวรรค์และห่างไกลจากไฟนรกนั่นเอง